โอโม่ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครับ โอโม่ไม่ร้อนเหรอลูก โอ้โห ชอบมากตากแดด ตากทุกวัน นี่คุณแม่อยู่ในร่มนะครับ ดูไปแล้วครับ นอนแล้วครับ แม่ยังไม่กล้าจะออกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายโอโม่กันหน่อย บ่ายโมงนะลูกตอนนี้หนู เนี่ย ดินร้อนๆเลยลูก โอโม่ก็ต้องตากแดดทุกวัน เป็นแบบนี้ทุกวัน วันละ 4-5 รอบ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูชอบใช่ไหมลูก ชอบครับแม่ครับ หลับสบายนะครับ ไอ้เกาท้องให้หน่อย อะ เกาท้องให้หน่อย ตึงตึง อะไรวะ เขี่ยนิดเดียวเอง อะไรวะ อ๋อ อาบแดดด้วยเกาท้องด้วยฟินนะครับ แต่แม่ไม่ฟินด้วยนะครับ เนี่ย แม่จะไหม้แล้ว อ่ะ หุบแล้ว อ่ะ เกาอีกทีนึง ตึ้งตึ้งอ่ะ อัตโนมัติ อัตโนมัติ อ่ะ ไม่เกา เป็นไง มันก็ร้อนใช่ไหมล่ะ หายใจรวยริน เอาเกาอีกทีนึง ตึ้งตึ้ง เอาโอเค แม่ไม่แกล้งแล้ว แม่ร้อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ